ช่างนกเฮ็ดหยังพี่น้อง เอารถไปจอดอีหยังไว้ข้างนอกพุ่น สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ดูช่างนกเอารถออกไปล่อแมงค่ะ เห็นบ่ ไปแล้ว ไปแล้ว รถไปล่อแมงแล้ว อันนี้ก็ตอนกลางคืนนะคะทุกคน นี่ไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอามาล่อแมงค่ะ สิแม่นเอามาล่อแมงนะคะ คือทุกจุดมีไฟหมดเลยนะคะ ก็เช็คนะคะ เช็คทุกอย่าง พรุ่งนี้ก็เซลล์เขามาเอานะคะ แล้วก็เจ้าของรถนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน คืองานนี้สาวนุ่นไม่พลาดนะคะ ดู นี่ โอ้โห ไฟสว่างมากนะคะ อยากจะบอกว่าสุดยอดไฟจริงๆนะคะ รถ ข้อยว่าบ่แม่นรถขนงัวละค่ะพี่น้อง รถขนไฟนะคะ รู้สึกจะเปลืองแบต <laughs> มันเปิดได้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ กลางวันก็ไม่ค่อยได้เปิดนะคะ ก็จะวิ่ง มันมีสวิตช์ปิดเปิดนะคะทุกคน ก็ <coughs> ตอนนี้ก็เช็คระบบนะคะ ซูมให้ดูค่ะ ข้างบนเป็นไฟเบตาเน่นะคะ ที่ไฟสว่างอยู่นะคะ สองข้างก็จะเป็นไฟสีแดงนะคะ สีไม่เหมือนใครก็จะเป็นไฟปืนใหญ่นะคะ รองลงมาเราไม่ได้เปิดเนาะ รองลงมาไฟสีฟ้าข้างในรถนะคะ ข้างรถใต้ท้องก็มีทุกไฟ ทุกจุดนะคะ แล้วก็ไปลงมาก็เป็นป้ายทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเสียงถอยนะคะ <coughs> เวลาถอยก็มีเสียงถอยนะคะ เพราะว่าเจ้าของรถนะคะ เจ้าของรถเพิ่นสั่งจัดเต็มนะคะ เอาไปล่อแมงจีซอนค่ะพี่น้อง รอบบ้านบ่ ฮะ ไปรอบบ้านบ่ ไปไหน รอบบ้านนะ ไปด้วย ไปด้วย ถือวิสาสะขึ้นรถเขา <laughs> ไปค่ะ เราก็จะไปนั่งรถเล่นนะคะ นี่ก็เป็นระบบไฟนะคะ ที่ช่างนกได้ทำไว้เนาะ หลายระบบเหลือเกิน อันนี้ไฟอะไร พี่นก อันเนี้ย อันนี้ไฟที่ไหน
ไฟข้างหน้าหมดเลยแหละ
ไฟข้างหน้าอันนี้3-4อันนี้ล่ะ
ไฟตุ๊กตาไฟหลีไฟ
ไฟตุ๊กตาไฟหลีไฟ อันนี้ก็เป็นระบบภายในนะคะไป ไป แล้วก็ลองรถนะคะ พรุ่งนี้เซลล์มารับแล้วก็เจ้าของรถนะคะมารับบีบแต่แน่ บายบาย <laughs> สาวนุ่นของเรานี่ก็เป็นไฟนะคะนี่ สบายมากเลยนี่ เบาะนุ่มมากทุกคน ไปค่ะ ไปกับเสียนกนะ นี่ ขับ ตามธรรมเนียมนะคะต้องขับรอบหมู่บ้าน3รอบนะเมื่อเช้า1รอบ เมื่อเช้า1รอบแล้วก็ เมื่อเช้า1รอบเนาะ อันนี้รอบที่2นะคะ แล้วก็ รอบที่3ก็พรุ่งนี้เซลล์เขามาเอาก็คือรอบที่3นะคะ เจ้าของรถเขามาเอาเนาะอันนี้ก็เป็นระบบไฟนะโอ้ย นี่อันนี้เปิดไฟวิบวับนะคะเห็นดูเห็นไฟบ่พี่น้อง ในกระจกนะคะ เราจะไปล่อแมงกีซอนกันค่ะ เราจะไปล่อแมงกีซอนกันพี่น้อง อันนี้ตุ๊กตาเขามีไฟนะคะ เดี๋ยวเรา
ไม่เราเกยากได้
อุ้ยทุกคน คือถ้ามีไอเนี่ยเขาเรียกอะไร ปอกพวงมาลัยอ่ะสวยเลยนะเอาแบบสีเดียวกันอ่ะมีไหมพี่นกสีแบบเนี้ย ไม่มี อุ้ยมีไฟข้างบนด้วยเดี๋ยวปิดก่อน อุ้ยในกล้องทำไมมันเป็นสีเหลืองอ่ะ ทำไมข้างนอกมันเป็นสีฟ้าเปิดดิพี่นกเปิดหน่อย อุ้ยมันเป็นสีฟ้าทุกคน สีฟ้าโอ้สวยมาก สวยมาก ข่อยคืออยากได้ละบาดนี้ อุ้ยอยากได้แม่อยากได้ มันปีปับบ่ได้บ่ มันวิบวับไม่ได้นะ นี่เราก็ให้วิ่งให้ตายายดูนะคะ อันนี้ศาลตายายอยู่ข้างหน้านะคะทุกคน ดู มีแต่คนมองนะคะเราขี่มาสาธิต
เราไปซื้อเบียร์
<laughs> ขับรถมาซื้อเบียร์เอาเบียร์ให้แน่ <laughs> ถ่ายได้ถ่ายได้ เปิดไม่ได้มีเครื่องเสียง
เอาไปเต้นเลย โอ้สวยจริงอ่ะ โอ้ขนมชาย มีรถสวยๆอย่างเงี้ย
มีอันนี้รถลูกค้า <laughs> รถลูกค้าจ้ะ
มาอยู่นี่แล้ว ใครเอาช่วยเก็บเอา ช่วยเก็บเอาอย่างวันใครเอาเรื่องนี้
<laughs> มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้มาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ เอามาเดี๋ยวหนูถ่ายให้
นั่นแหละเอาถ่ายพี่ยักษ์
ไปถ่ายสองคนเลย
เอาข้าวเหนียวไว้ก่อน เราถอดเม็ดออกเลย ถ่ายให้เห็นเด้อ
จ้าหนึ่งสอง เดี๋ยวเอากล้องหนูด้วย หนึ่งสอง เดี๋ยวเอากล้องหนูเดี๋ยวเอากล้องหนูเด้อ หนึ่งสอง <laughs> ขอบคุณค่ะ
FC เนาะ FC นะขอถ่ายรูปหน่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ FC รถเลยเนาะโฆษณารถสันออน
<laughs> ขับ มาให้ตายายดู
แม่ตัวหน้ารถ
อ้าว
มาปากกามาขอลายเซ็น ขอลายเซ็นด้วย
โว้ยว่าวไปเนาะ ไปค่ะขับรถมาซื้อเบียร์นะคะทุกคน เซนกว่าขับรถมาซื้อเบียร์จ้า จ้า พรุ่งนี้ส่งลูกค้า อ๋อมีที่ตั้งเบียร์ด้วย ไปค่ะกลับบ้านกันนะคะทุกคนเรามาให้ตายายนะคะดู สิ่งที่เราทำนะคะ นี่ ก็ ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า มันเป็นรถแบบไฟหลายพี่น้องแสงสีเสียง คือดิแสงสีนะมันมีเสียงนะคะ กะพวกอันป้าๆนะคะนานาเพิ่นเห็นมันก็ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เบิบแต่ใจนะ <laughs> ก็จะเฮฮานะคะเฮฮากันเนาะพี่น้อง เพราะว่ารู้ว่าเราทำรถนะคะแต่โมโหว่าเขาเห็นรถแบบไหนนะคะพี่น้อง ทำไมไฟตัวนี้เป็นแบบนี้ สองอันเลยหนึ่งฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ มันไม่แน่น
ขับดูถ้าไม่ขับดูมันจะรู้ไหม
มันไม่แน่นนะ มันดังเพราะว่าอะไร เราจะเลี้ยวเหรอ
เบรก
เบรกอ๋อพอเราเบรกมันก็จะได้ยิน อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เบรกปุ๊บก็จะได้ยินนะคะทุกคน จะบอกว่าเบาะหนุ่มแห้ง ความใฝ่ฝันข่อยแนวนี้ล่ะพี่น้อง แนวนี้ล่ะ นี่แหละ เนี่ย เฮ้ย งวดนี้ก็บ่ได้หยังนะคะ <laughs> เข้าบ้านเลยนะคะทุกคน ถอยดากเข้าใช่ไหม เราจะถอยตูดเข้านะคะทุกคน ตั้งลำก่อนนะคะ ถอยนะคะ ถอยตูดเข้านะคะ โอ้โห ฝุ่น อยากจะบอกว่าฝุ่น ถอยค่ะ ถอยค่ะ ถอยนะ เราต้องจอดที่เดิมนะคะ เข้าได้ออกได้นะคะ สำหรับคนที่บอก เพิ่นบอกว่าสิเข้าได้บ่ สิออกได้บ่ ย้านมันติดข้างบนนะคะ มันเป็นหมวกเนาะ กะออกได้นะคะ เข้าได้นะคะ โอเคค่ะ นี่ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไม่ โชว์สเต็ปไฟก่อนนะคะ พุบพับ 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 โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ